ตอนนี้เราอยู่ที่อุดรธานีนะครับ อยู่บ้านน้องไอ้อย่างก็กะ ลีหูนะครับ ตอนนี้กี่โมงแล้ว
เที่ยงคืนครับ
เที่ยงคืนครับวันนี้ ก็หมอลำอยู่ตรงนี้ครับ
สภาพอากาศ ดีมากครับ
นี่ครับมีปั๊มปตทนะครับ เซเว่นครับสายคิวเลยครับ
ใส่ชื่อครับ
เราตั้งแคมป์อยู่นี่นะครับ
งานเนาะ
บรรยากาศแบบมืดๆครับไม่เห็นอะไรเลย
น่าไปอีก150งานอ่ะ
150 งานครับกินเต็มครับ ขั้นต่ำนะครับ150 งาน
กว้างอยู่เดินมีแต่อันลูก ไปนอน
แคมป์แบบสายชิว บรรยากาศแบบชิวๆ
เอาลงใต้อันเอาขึ้นเทิงแล้วเนาะ เห็นบ่
ครับ นี่ครับมิสาครับ
ใช่
<coughs> ถ่ายคลิปดีไม่เคยถ่ายคลิปทำไปนะ นี่ครับ มากมายมหาศาลครับ อยู่ยาวนะครับเดินสายยาวๆ
ฝนตกแล้วไม่กลัวครับผม
มีเต็นท์ครับ ทีมงานครับ
ไปที่เก้าอี้นอนเหรอ โอ้ยยิงตาคุณอะ
เต้นจนหนาวดิไอ้
หนาวด้วย วิธีกางเต็นท์ครับ
วิธีการเต้นที่ถูกวิธีนะครับ กางไหนวะ มันกางไหนอ่ะ
ชีวิตรู้หรือ
บ่ กูไม่รู้กัน
อ๋อไม่เคยกางเลย
นี่ไงหรือเปล่า ว่าไม่ใช่ละ
สลายแล้ว
มีอย่างที่ผ่านหรือเปล่า
เฮ้ยเล่นไว้แม่งมัวจัดเลย
โอ้โหเนาะ นี่มันเหยียดเหรอวะฮะ ใกล้แล้วครับใกล้เป็นรูปเป็นร่างละ
เฮ้ยนอนน้ำในเด้อ
เฮ้ยแล้วมัน ตรงนี้มันคือว่าเขาหรอกวะ เล่นแล้วมันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เย็ดเค
หาง่ายเก็บยากเฮีย น้องติดทหาร
จบคลิปไปนะ
บอ
อะไรสมัวบกดิ
อาบน้ำแล้วนะครับไม่มีใครกุยครับ ทีมงานนี้ไม่มีกุย กฎข้อที่1ห้ามกุยครับ นี่ครับ พรุ่งนี้หมอลำ เกรียงไกรอีสานซิน กลางปรับเหรียญไว้ตีเนี่ย โคตรนิโกะ ชีวิตรอดเอาชีวิตรอดเอาชีวิตรอด สารเนี่ยใช่ปะ เอามึงเอาพื้นนี้ปะ
มันจะพาบอกว่าหมอกูบอกไฟหมอน
มึงนอนสบายก็คุย
ลงไกลไปเลย ตัวเรานอนข้างๆรถ
แล้วนอนในรถหรือเปล่า
เงียบรถเลยครับ
อยู่น้ำก่อน ตามนี่เลยน้ำถุงน้ำมันใส่อยู่นั่นบ่
คุณน้ำขึ้นหน่อยเด้อหลังรถ
เสือแม่งโคตรสะท้อนแสงอะ
เสือเรื่องจัด
เดี๋ยวอีก เต้นเอาไปคิดเลย
วัยรุ่นเซเว่นครับ
แม่นครับ ศาสตร์ตัดหู
ไม่กี่หวยคอไม่เสียเลย
เอาไปนี่เลยเนี่ยเส้นสองอันดิ
เดี๋ยวไปเต้นนะ เต้นกับอีก ยกขึ้น
ให้กี่สองอันปะ
กูโจรสารมึงไปนึงอ่ะพานุ
ด่าเลยจะไม่ด่าวะ ไม่ด่าวะพี่ ไม่หาไม่ตันหรอวะ
ไปเดี๋ยวพี่นอนนะ
ใส่ชิวเขา
สวัสดี
ปะเซเว่นปะ ปิดกันยุงกัน
เอ้ยยังมันเขย่าเต้นอยู่เลยมันแรงอ่ะ เตี้ยครับ
บรรยากาศใส่ชิว ครับ บรรยากาศในเต็นท์ครับ ชิวๆครับวันนี้ พร้อมสู้งานครับ วัยรุ่นสร้างตัวใช่ไหมครับคุณต้นกล้าครับ
ไม่มีอะไรมาก
มันมีอย่างมากมายครับนี่ครับ
คนยากจะมั้งเดเด้งเหลือ60 คน
ก็สู้ชีวิตไง ชีวิตต้องสู้แบบนายอันใช่ไหมครับ สายฟาร์มครับสายฟาร์ม สายฟาร์ม
โอ้โหเลย
โคตรชิว ชิวจัด
ขอที่รถแล้วก็แล้ว
รู้สึกยังไงกับอุดรธานีครับ
อ๋อที่เก่าครับที่เก่าที่เราเคยกบมาก่อนครับ
แต่ผมไม่เคยมาครับครั้งแรกครับ
อุดรข้างแรกเลย
บรรยากาศ มันมาครับเดี๋ยวเจอเต็นท์มังกรในอันครับ
อุดรก็มีกบมีเขียดครับ
<laughs> อุดรก็มีเซเว่นมีปั๊มครับมีหมอลำ จอดครับ สายชิวสายชิว กินมาม่าครับ
มาแล้วครับ
กะเอายังกะ
เดี๋ยวเนี่ย
รถอะไรวะเนี่ย
ลบไป สวนไก่ไหม
เอาอันนี้ครับไม่เคยกิน ดูผมกดอยู่นี่นะครับจ่ายเงินก่อน
คือสนับสนุน
ว่าแบบเป็นอันนี้ที่เขากินได้กี่อ่ะ
เออ
มัน ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน และหน้าที่การงานที่ดูแข่งขัน
ลิขสิทธิ์ด้วย
โอเค กินก็โอเคอยู่นะ เหมือนมาม่าหมูสับเลย ต้มยำแบบน้ำมันล้นอ่ะ
เออ
ก็ไม่ได้แย่นะ แต่ก็ไม่ได้ว้าวอ่ะ ก็กินได้ เค็มไม่เหี้ยใส่น้ำหน่อย ติดทหาร
เป็นพระ
<laughs> สีเหลืองวะ ไอ้เต้นไม่ชี้โหเต้นผ่าน
เป็นพระแบบจริงๆเลยเนี่ย
อีเหลีย
เออไอ้นุเอาเป็นพระไม่ผมนอนเนี่ย
ไอ้มักติดแบบนี้เลยมันกางง่ายกินง่ายที่ไหนมันต้องบิดเอาอะ
บินยังไงวะ
บิดเป็นเลขแปดเลย
หัวเป็นพับอ่ะ
เออไอ้บ่เคยใส่ดิไอ้เคยใส่ได้แบบนี้อะ
ก็มันไงอ่ะ
ไอ้บอกไอ้มาเฮ็ดแบบนี้มากกว่ามันได้พันถอดออกมาแล้วก็พัน มีครับคนไทยช่วยเหลือกัน
เสืออะไรยังวะ
ว่าเราจ้องจะเล่นผมอยู่มันว่าไง เจ้าหวังผลตอบแทนมาเนี่ย
โดน มาตีโดนนั่นกี่บายหัวนมเนาะไปถามทางอะ
ไง เดี๋ยวกี่รอบเสื้อ
ยี่เส
ได้กินเบียร์ฟรีเนาะต้นกล้าเนาะ
เดี๋ยว
เออเบียร์ฟรีแก้วนึงเนาะไปถามทางอะ
สมัยนี้เขามีแบบไปสอนแล้วเหรอ เอามาใส่ก็ได้แล้วกัน ต้องม้วนเรากลางเลยเลยนะ
รุ่นดึกดำบรรพ์ครับรุ่นเขาค่ายลูกเสือต้องใส่กันทุกคน
รุ่นดำบันครับ แม่นแล้ว
ถ้าลูกเจ๋อว่าใส่นี่หรอกใส่ในงาม
โอ้โห
ใส่กลาง
อันนั้นสมัยใดวะนะ
อันนั้น
แล้วไก่นี่
พาเต้นปูเตีย
อีฟ้า
โอ้โห
โอ้โหนั่นเขาโดนจัด
อันนั้นแบบสมัยอ้ายเลยด้วยนะ
สมัยพ่อคนนั้น มีตะกร้ออยู่ติ
ประมาณนั้นอยู่ในกระเป๋าครับ
ใจรักจัด
บ่บอกว่า
ใจรักจัด
ถ้ากันใจรักกันอยู่หุ่นนะแม่งเตะกันก่อน
เตะอยู่หน้าบ้านน่ะ
เฮ้ยตะกร้อติ
เตะหน้าบ้านเดี๋ยวมันมืดอ่ะ
รอเวลาไง
ว่ากูมีไป
แค่นี้เอารถเข้าไปมาตีนะ
เตะวะ
ลงทุนจัด
บอกเลย
ในตะกร้อกู
ไอ้น้ำ
เล่นเดี๋ยวนี้เลยบ่ล่ะ
ใจไฟกูดิ ไม่เอา ไม่ได้ลงมา เอานี้ไอ้น้ำหิว
โอ้ยกี่นี่
เกียงจับท้องขึ้น
A few moments later.
บรรยากาศยามเช้าครับ
98เนี่ย
โทรกำลังตั้งแคมป์มันบ่
แม่นแล้ว บรรยากาศชิวๆที่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่ชิวก็หนีนะขนมมาติดถนนนะ
เออ
มีแต่เสียงรถเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวเลียอีหล่า
บรรยากาศใกล้เซเว่น ปากทางบ้านน้องฮี
ใช่ บรรยากาศแบบข้างถนน
นะครับเจตะกร้อตอนเช้าครับไทยลงยูทูบไปไหน
โอ้เจ๊ก็ตอนเจ้า
Thiraphong Thapthimthet เราไปซื้อสองมา
หมอช่องไอมันแบบคนเฉพาะคนรู้จักเดี๋ยวคนรู้จักอะไร
เดี๋ยว
โอ้
ไม้ เท่เลย
เออ โคตรสวยอะเมื่อกี้ งามอยู่
เอาจากวันคนละอันเนาะ
บรรยากาศแบบบ้านๆ
เดี๋ยวพอเลยเดี๋ยวผมจ่ายให้ก่อนเลย
ไอเอาอัน เอาโอเลี้ยงเบาหวานนะครับ
ได้ด้วย
จะสแกนใจ
เออเพิ่งสั่งมาเรียนพวกผม
โอนได้ไหมครับ
<laughs>
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับคุณคนใจดี
แจก
รถให้2 บาท
แล้วนะครับวันหนึ่ง เหมือนแล้วเงิน
น้องไออุ่นโอ้ ชีวิต
เป็นเงินไปวะ
ไม่แม่นเราเห็นงานนี่เด้เราเงินกี่หมดย้อนซื้อ
ว่า
ย้อนซื้ออย่างก็เดือน
เขาจะได้กันอาทิตย์หนา
ไม่เป็น7 บาทวะ
แม่นครับ
น่าจะแม่นนะครับพบรถอย่างมาเบิดแล้วไหมต้องไป
8 9 30
เขาจะว่าสิมาลำถึงวันเสาร์เขาจะเลยยกเลิกมั้งเห็นตายอยู่ไปอยู่
แม่นครับอันนั้นไหมครับ แม่ในหลวงเสียไหมครับได้
วันที่31มีงานบ่
31บ่มีเพราะว่า อาจจะมีเสียงบ่ทันเพราะว่า
แม่นเขาก็บ่รู้หยังเขาคาดเดาหยังบ่ได้
เพราะว่าจะมีมาแซมซุมือเลยว่าท่าน
ดูไปเลยนี่แล้วก้อนน่ะน้ำหอมไผ่นี่บักอลินมาเนี่ยกลาง
เฮ้ยมันโคตรอะไรอ่ะเนาะ
อร่อย
นุ่มอ่ะ
A few moments later.
ถ้าตำนั้น
ไอ้สัตว์โอ้ยโอมเฮ้ยอดัมกับอีฟ
ไอ้ตั้งเฮ้ย
ตั้นไอ้หนุ่มหนีแล้วอดัมไม่เป็นพ่อเขาด้วยอดัมกับอีฟเป็นพ่อเขาเนี่ยโอ้ยโอม คันละบักแม่งคัดมาพี่เนาะหำแม่เนี่ยโอ้โหไล่ที่ไหนเลยอะ
ฝันไล่ครับแบบว่าเวทีเพิ่นขึ้นซ่าครับซึ่งผมก็เลยต้องฝ่าเพชรครับเราคลิปก็บ่ได้ถ่ายครับ เวลาก็เกือบบ่ทันครับ โอ้หลายอย่างครับทั้งมั่วกันครับ คนไปไอ้ฟุกบ่มาครับเดอะแบก ดูเดินสายไฟครับ ผมก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นครับ อาบน้ำแล้วครับบรรยากาศชิวๆครับ แต่ทำงานไม่ชิว เกิดเหตุการณ์ฝนตกครับ ตอนนี้อยู่บนเวทีครับ ต้องมาคุมบีมครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ
บ่ค่อยถูกกันครับน้องน้องเนาะอดใจรอกันจักหน่อย
ก็ตอนนี้อยู่ประมาณชั้น 7ครับ
เป็นการแสดงสวยๆนะครับ
ตอนนี้อยู่
ลำมวลหลอกมวล
สารคามแล้วนะครับ
ชอบคณะหมอลำ
โอ้ยละน้ำตาไหลหงไหลลงบ่มี
A few moments later.
บ่เปลี่ยนไปบ่ได้เลยอยาก
จบลงแล้ว